ไอ้ดิวบอกตะกี้ว่า วันนี้ไอ้เหี้ยฟุกมาหาจะยืนหลังละหาไปยืนหน้าหายืนหน้าไอ้ฟุกบ่ใจหา
โหแผนนะวางแผนส่งคลิปให้ดูเยอะแยะ
เนี่ย โอ้ ว่างอยู่ว่างอยู่ ถ่ายรูปพักครึ่งแล้วจะชนะ รอดขา เฮ้ย เรียบร้อย ใส่ละ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง และการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำ
สวัสดีทุกคนครับผมอยู่กับ FlukeBallTV ครับ วันนี้มีงานแข่ง หลังจากที่หายไป 2-3 สัปดาห์
หายไป2-3 สัปดาห์ที่อะไรหายไปเป็นเดือน
เฮ้ยวันนี้กลับมาเจอ น้องๆที่เราโดนบวกไปและชุดเดิมด้วยนะครับผม ชุดนี้ด้วยนะครับ หายแล้วครับหลังจากโดนเตะไป2 เดือน
ไอ้ดิวบอกตะกี้ว่า วันนี้ไอ้เหี้ยฟุกมาหาจะยืนหลังละหาไปยืนหน้าไอ้ฟุกหายืนหน้าไอ้ฟุกบ่ใจหา
<laughs> มา ต่อแถวต่อแถว ทำความเคารพ
โหแผนนะวางแผนส่งคลิปให้ดูเยอะแยะบอกว่ามาวางแผน
อ๋อ Sunday League ใช่ไหม
เออ
คะแนนติด1 ใน 5หรือยัง
โอนาน่า
หลังตุงกังวล
จะได้ปล่อย
จะได้ปล่อย
มึงเซตไฟยัง
สวัสดีครับ ไม่รู้กล้องใครสวัสดีครับสวัสดีครับ
กล้องตั้งแต่เขาแล้วอ่ะ
น่าจะเซตมั่งไฟอ่ะ
น่าจะเซตแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ อ้าว
ตอนนี้หน้าตาไม่คุ้นเลย
ขอเวลา5 นาที
เร็วเลย
เร็วเร็วเร็ว หนึ่งสองหนึ่งสอง
ไอ้พวกนี้ก็ออกเลยว่ะ อะไรแต่มันต้องเก้ามึงจะเอาเก้าเลยเหรอวะ ดิว เออ ไอสัตว์กดถ่ายพอดี ตอนแรกตะกี้คิดไอ้เหี้ยหรือกูจะไม่ถ่ายเดี๋ยวว่าถ่ายแล้วกัน
ไอ้เหี้ย
เอาไหมเอาไหม เย็ดเค
เอาตรงไหนก่อนค่ะเอาตรงไหนก่อนค่ะ เอาตรงไหนก่อนไป
ยาว
เอาที่ใหญ่ออกไปทำมาแล้ว
ได้แล้ว แซงเข้า กูช้า มาเมีย ไปไหมเข้ากลาง เนี่ย โอ้
โอ้กลางเต็มแรงเลยนะ
ไปขวาไปขวามั่ม วัน มา เบาไปเพื่อนเพื่อได้ จิตขวามี ขวาว่างขวาว่างว่างอยู่ว่างอยู่
ไม่เกี่ยวพี่เปล่าแดง
ไม่โดน เป่าแล้ว แชมป์ไปซ้าย อยู่หลังมึงอ่ะเพื่อน ใส่เลยใส่เลย จบครึ่งแรก นำไป 3-0 แต่ฝุ่นแบบเยอะมากครับในสนาม ถ่ายรูปเขาบอกถ่ายรูปพักครึ่งแล้วจะชนะ โซอยู่ไหน กูช่วยเนี่ยโซข้างบนเลยกูช่วยข้างใน ไปไป
ไปต่อครับ
จบเลยจบเลยจบเลย
โอ้ย
โอ้ยวัยรุ่น ดิว
เดินมาเดิน
ลองเลยลูก
รอดขา เฮ้ย เรียบร้อย วู้
ลูกนี้ต้องมาเป็นภาพที่ปกแน่นอน
ไม่ฟาวไปรุ่น เอ้ย ขวามิ เช้าคืนเหมือนเดิม
เอาบอลเอาบอลเอาบอล
เอ้ย ทิน เฮีย เสาสองเพียบ เนี่ย อุ้ยเชี่ยเอ้ย
มาอยู่ไหนเลย
เอ้ย หวดนิกเออเฮียสวย ดิว ให้เพื่อนหน่อยให้เพื่อนหน่อยในกรอบ มือเบ้ามือเบ้า ทินทิน ใส่ละ โอ้โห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  โอ้โห โอ้โห
หน้ากล้องเลยเอากล้องอยู่นี่เหรอ
ใส่เลย ไปเนี่ย แชมป์ เนี่ย5 นาทีสุดท้ายเพื่อนถ้าบอกไหวบอกฮะ สถานการณ์ตอนนี้ นำไป 6-0
โดนแล้ว
ฮะโดนแล้วเหรอเอากูหันหลังแป๊บเดียวครับ 6-1 6-1 ครับ มาเดี๋ยวมันลุ้น2 นาทีสุดท้าย จะจบเท่าไหร่ อีซะด้วยไอ้สัส
1 เมตรครับ1 เมตรค่ำคืนนี้
เยี่ยมแล้ว sorry นะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่รับอยู่แล้วล่ะ
หมดไม่เป็นไร มา ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ จบเกมไป 6-2 ครับวันนี้ ยิง1เกือบ2ละแล้วก็จ่ายไป2
คุณภาคเสียงกระเสาเลยอ่ะลูกไอ้ดิวยิงอ่ะ ไอ้สัส
ฝั่งอเมริกาใต้
ไปแล้วครับ เจอกันงานแข่งแมตช์หน้า วันนี้อิ่มหนำสำราญ 6-2 จริงๆ 6-0 นะ ไม่รู้ เกิดอะไรขึ้นตอนเราออกมาหันหลังพอดี ไปแล้วเจอกันแมตช์หน้าครับทุกคน วันนี้FlukeBallTV ลาไปก่อนสวัสดีครับ